สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ตั๊กแตนนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนนะครับเพื่อนๆ เผื่อใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ หลายคนถามผมว่า เลี้ยงยากไหม เลี้ยงไม่ยากครับ เลี้ยงง่ายมาก ทำไมผมถึงบอกเนี่ย ก็เนี่ยครับ แค่มี ต้นกล้วยให้มันกินกับหญ้า นะครับ มันก็กินให้ เอ่อวันละสามครั้งสามเวลานะครับ แล้วก็ปล่อยรอมันโต มันก็จะออกไข่ให้เราก็เอาไข่ไปขายนะครับ เอาไข่ไปขาย แล้วก็ตัวมันก็ขายนะครับผม กิโลละสี่ร้อยห้าสิบ กิโลละสี่ร้อยห้าสิบ แต่กิโลหนึ่งได้เยอะครับ ตั๊กแตนมันเบา <laughs> นะครับ กินนี้กรอบกรุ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 บเลยนะครับ นี่ครับ มีอยู่หนึ่ง มีสองแล้วก็มีอนุบาลอยู่ฝั่งโน้นเป็นสาม เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆท่านไหนสนใจแล้วก็ อยากเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงมีต้นกล้วยเยอะอะไรเงี้ย อยากเลี้ยงโอ้โห สุดยอดครับผม รายได้ ก็พอได้ใช้ได้จ่ายนะครับ พอได้ใช้ได้จ่ายนะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เอา
ไปวิ่งมาไฟมา
เอาเอามาดูกัน มา
ถือดีๆ ถือกล้องดีๆ จับกล้องดีๆลูก อืมถือสิค่ะถือกล้องดีๆ
โอ้
มันมันรุดเด้
อันนี้ตัวใหญ่เราขายหมดแล้วนะครับ ขายหมดแล้ว อันนี้ต้องรอ
เราขายหมดแล้วล่ะ
ออเดอร์สั่งมา ต้องรอ
เราขายตั๊กแตนหมดแล้ว
เหลือตัวเล็ก นี่ครับ อ่ะ ตากล้องเข้ามาส่องดูดิ เห็นไหมครับ โอ้
ตัวน้อย
เนี่ยครับ
ตัวน้อยตัวเล็ก
อันนี้ก็ไซส์หนึ่ง อีกไซส์หนึ่ง
ใหญ่
นะครับ เนี่ยแล้ว ให้อะไรกินเนี่ย ให้ต
ตั๊ก้แตน
นกล้วย แล้วก็หญ้า
อืม
นะพี่น้อง เลี้ยงง่ายนะผมว่าเลี้ยงง่ายนะครับ
หนูอย่ามาเล่นแถวนี้นะลูกลก
มันก็กิน
งู
มันก็อยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวงูกัด
โตแล้วก็เอาไปขาย
เอาปิด ตัวนี้รถ โอ้
ไปเดี๋ยวมาดูมุ้งนี้กัน
มันมีแบบนี้
มุ้งนี้ตัวเล็กนะครับอันนั้นไซส์ใหญ่ เดี๋ยวรอโต
อืม
มุ้งนี้เป็นตัวเล็กอนุบาล
ตัวน้อย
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 เปาเปาบอกตัวน้อย
ตัวน้อย ตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวน้อย
นี่ครับ
เอาเอาละ
อ่าตากล้องส่องไปดูดิ นี่ครับ ตัวนี้ตัวน้อยตัวเล็ก
กินหัวอาหาร
อืม
เลี้ยงโต
เห็นไหมตัวเล็กอันนี้อะไร เห็นไหมไข่เพาะออกมา
ไข่ อันนี้เพาะออกมา
โอเค
อืม
เข้าใกล้ตั๊กแตนทีไรผมได้กลิ่นตั๊กแตนทอดตลอดเลยพ่อ
ปิดไว้เลย เลย
อืม
ไปไปลูก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ผักสวยมากเลยนะครับกินกับตำแตง ปลูกไว้นะครับอยู่บ้านนอกเราเนาะ ปลูกไว้กิน
แมวค่ะ
ผักไอ
แมวก่อน
อะไรนะ เอ่อออร์แกนิก
แมวค่ะ
เนี่ยข้างข้างล่างเป็นน้ำ ผักแพรว ปลูกไว้กินนี่
น้อย
อันนี้ผักอะไรนะแม่ลืมละ
<laughs> เริ่มปลูกแล้ว
นี่เริ่มปลูกแล้วอากาศหนาวแล้วครับ
อืม
เดี๋ยว
นั้นผักที่ผมเคยเด็ดมา
เดี๋ยวก็โตไป
ไม่ถึงผมเคย
ก็เริ่มปลูกกะ
นี่ก้าเหรอลูก
นี่โอ้ตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง นะครับผม
ตัวใหญ่แล้วบะ
ถ้าใครอยากเลี้ยงก็ ทักแชทมาเด้อนะครับมีไข่ขาย นะครับอยากกินก็ทักแชทมาแต่ว่าตอนนี้หมด
มีขายได้ทั้งตัวทั้ง
ตอนนี้ออเดอร์เต็มนะครับก็ จับจองไว้พอโตแล้วเดี๋ยวเราส่งให้ นะครับผมกิโลละเท่าไหร่นะแม่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเอาขายเป็นขีดก็ได้ครับครึ่งโล
สั่งกี่บาทก็ขาย
ครึ่งโล คุ้มกว่าซื้อเนื้อกินแน่นอนนะครับ
ไม่เจอเลยนะลูกนะ
กินตั๊กแตน
โอ้
สดๆ
ปอปอมาดูทุกวันไหมคะ
เห็นไหมครับ อันนี้อนุบาล
ปอปอมาดูตั๊กแตนทุกวันไหมคะเนี่ย
เลี้ยงแล้วก็มีความสุขเนี่ยเอาก้านกล้วยให้มันกินนะครับแค่ก้านกล้วยนะครับ
กับยาย
กับหญ้านะครับแค่นี้แหละ
หนูอย่าไปเล่นมันอย่างนั้นลูกเดี๋ยวมันตกใจ
ก็ พามาดูนะครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงนะครับ ตั๊กแตนเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายขายง่ายนะครับ ถ้าขายไม่ได้เราก็กิน <laughs> กินเอง อร่อยครับ โรงเรือนก็ง่ายๆนี่ครับไม้ไผ่ แล้วก็ผ้าเตะ ถุงพลาสติก แล้วก็มุ้งตั๊กแตนนะครับทำเป็นเตียงขึ้นมานะครับไม้บ้านเราไม้ไผ่นี่แหละครับไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ไปตัดมาแล้วก็ทำของผมจะมีอยู่สี่สี่สี่โรงเรือนนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมสี่โรงเรือน
มันเด่นไทยเด้อเปล่าเอ้ย
นะครับ นี่ครับ ทำอยู่หลังบ้านนี่แหละนะครับ ให้พี่สาวเลี้ยงนะครับผม ผมก็อยู่ชลบุรีทำงานกรุงเทพ แต่กลับมาเยี่ยมลูกสาวก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดู นะครับเผื่อหลายๆท่านแบบ เนาะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครดูแล้วมัน
อืมปอปอไม่เล่นไม่เล่น
เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ